วันนี้เรื่องหนี้นะครับ และเป็นหนี้ที่ผมยังไม่เคยพูดถึง นะครับ คือหนี้ในระบบราชการ ประเทศไทยมันใกล้ล้มชิบหายเต็มที่แล้วมึงรู้ไหมเนี่ย นะครับ หนี้ผมพูดไปแล้วเนี่ยหนี้เอกชน หนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนหนี้นอกระบบ วันนี้อีกหนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ คือหนี้ในระบบราชการ นะครับ วันนี้มีใครบ้างที่ไม่เป็นหนี้ นี่คือสี่เสาของประเทศนี้นะครับ นะสี่เสาหลักทางเศรษฐกิจ นะครับ มันกำลังทำให้ประเทศนี้ล้ม แล้วรัฐบาลแม่งยัง หลงทาง <coughs> นะครับ ยังไปซอฟต์พาวเวอร์ นะ วันนี้นะครับ คุณกุ้งกิ้งนี่นะครับ Yesterday Girl เนี่ยครับ ถ้าเป็นผมผมจะบินไปหาสีจิ้นผิง ผมจะบินไปหาปูติน ผมจะบินไปหาทำไมฮุนเซน ประเทศที่กำลังมีปัญหาเหมือนกันและจนเหมือนกันก็เหมือนมอไซค์รับจ้างคุยกันนั่นแหละมันจะทำไมไม่ไปหาประเทศที่เขามีเงิน ที่เขามีตลาดมีกำลังซื้อเข้าใจเปล่า วู้ แล้วมึงอย่างนี้จะเป็นแคนดิเดตนายก เล่นการเมืองกันจนประเทศจะชิบหายอยู่แล้วเนี่ย เซลล์กูไปขายของก็แม่งไปเข้าร้านนี่แม่งเครดิตกำลังเสียเนี่ยกูจะตบกระบาลให้ ใช่ไหมนะมึงจะไปขายของเนี่ย ครับ มึงต้องไปขายคนที่มีกำลังซื้อและเครดิตดีๆมีเงินจ่าย ใช่ไหมไม่ไปหาคนที่ใช้ที่เป็นติดหนี้สินเชื่ออย่างนั้น โอ้ เห็นไหมครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าทีมเศรษฐกิจคุณแม่งโคตรอ่อนคุณเล่นการเมืองกันเยอะเกินไปจนประเทศจะบรรลัยอยู่แล้ว กูเนี่ยตรงที่สุดแล้วแล้วก็แม่งไม่มีพวก นะไม่แดงไม่เหลืองไม่เขียวไม่อะไรทั้งนั้นน่ะกูสีเทาๆทะมึนทะมึนนี่แหละ นะครับวันนี้นะหนี้ตัวหนึ่งที่สำคัญมาก นะครับคือหนี้ ภาครัฐภาคหนี้ของข้าราชการไทยนะครับ ล่าสุดที่ได้ข้อมูลมาครับคุณรู้ว่าข้าราชการไทยมีกี่คน ครับรวมทั้งหมดเลยลูกจ้างชั่วคราวประจำถาวรทั้งหลายแหล่นี่ครับเอารู้หรือยัง ครับ มีประมาณ3 ล้าน นะครับ ที่ดูดีประชากรไทยนะครับ แล้วเผลอๆล่าสุดนี้ผมได้มาในเรื่อง 3.1 ด้วยครับ นี่คือจำนวนบุคลากรภาครัฐ นะเพราะแม่งตั้งกันชิบหายไปปวงหมดเฉพาะข้าราชการการเมืองเนี่ยนะมึงได้มา500 คนเนี่ยมันตั้งไปอีก8ฮะ มึงมีสสมา1 คนนะมึงตั้งผู้ช่วยที่ปรึกษาส้นตีนอะไรเลขาผู้ติดตามได้อีก8และไอ้พวกข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยข้าราชการเมืองท้องถิ่นเนี่ย แล้ววันนี้นะ จะทำหาอะไรนี่นะ หน่วยงานราชการทำไม่เป็นเพราะมีแต่เด็กเส้นเด็กฝากไง ทำไงจ้างคนนอกไงครับ จ้างชั่วคราวบ้างอะไรบ้างครับนั้นบุคลากรภาครัฐเนี่ยครับ3 ล้านกว่าเนี่ยมึงไปดูที่ประชากรมี66 ล้านคน เห็นไหม เพราะฉะนั้นข้าราชการมันเพิ่มขึ้นตลอดตลอดไม่มีลดลงนะแล้วไม่รวมที่เกษียณไปแล้วอีก ดังนั้นเนี่ยรายจ่ายมโหฬารนะที่หมดกับบุคลากรภาครัฐ แล้ววันนี้บุคลากรภาครัฐที่มีอยู่มากมายมหาศาลเสือกเป็นหนี้อีกมึงว่าประเทศนี้จะรอดไหมเนี่ย นะครับ ถึงบอกไงที่มึงเล่นกันเนี่ยผมนึกเมื่อคืนนี่โหยด่าไว้พวกมึงไปดิวกันยังไงพวกมึงไม่มีปัญญาที่จะบริหารประเทศชาติแล้วต้องไปดิวทักษิณกลับมามึงคิดว่าทักษิณจะมาแก้ปัญหาประเทศชาติหรือมึงจะมาเพิ่มปัญหาเนี่ย กูเริ่มงงแล้วเนี่ยทำไมไม่เดินไปข้างหน้าวนเวียนอยู่กับคนเดิมๆอ่ะ คนเหล่านี้คือคนที่ทำให้ประเทศประสบชะตากรรมแบบนี้ แต่มึงก็ก้าวไม่ข้ามดีกูถึงด่าว่ากูไม่รู้ว่าใครนะแต่เป็นคนที่ต้นคิดในการเอาทักษิณกลับบ้านเนี่ย นะแล้วเป็นไงล่ะ ไหนอ่ะฝีมืออันเอกโอในการแก้ปัญหาแค่เริ่มต้นมาก็บรรลัยแล้วทำลายทุกอย่างกระบวนการยุติธรรมกระบวนการกฎหมาย นะเรื่องนี้นะผมไม่เห็นด้วยกับพี่ประเดชไงที่ผมยอมให้แกด่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคนเราไม่จำเป็นต้องคิดตรงกันอยู่แล้ว พี่ประเดชแกเป็นผู้ใหญ่แกมีความเมตตาสูง นะครับ แต่มาร์คพิทบูลนี่คือกูแม่งผิดคือผิดถูกคือถูก มึงทำร้ายประเทศชาติกันขนาดนี้นะใช่กลัวภัยกลัวภัยไม่ได้ นะแต่กูไม่โกรธพี่เขาหรอกกูชอบให้เขาด่ากูด้วย กูจะได้ไปหาวิธีคิดที่จะเอาชนะกันให้ได้เพราะกูคือศิษย์ทรพีที่คิดล้างครูตลอดเวลาแล้วลูกศิษย์มันต้องเก่งกว่าอาจารย์นี่ครับ ใช่ไหมถ้าลูกศิษย์ไม่เก่งกว่าอาจารย์ประเทศมันจะเจริญได้ไง ถ้าอาจารย์ต้องเก่งกว่าลูกศิษย์แม่งยิ่งเรียนยิ่งโง่เลยใช่ไหมและลูกศิษย์ต้องเก่งกว่าอาจารย์ยิ่งเรียนต้องยิ่งฉลาดต้องต่อยอดขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยลูกศิษย์เรียนรู้จากอาจารย์ในการใช้ธนูวันหนึ่งแม่งลูกศิษย์แม่งคิดปืนได้ ใช่ไหมวันหนึ่งคิดระเบิดได้เลยมันก็เจริญขึ้นเรื่อยจนรถถังเครื่องบินใช่ไหม แล้วลูกศิษย์มันต้องล้างครู ดังนั้นไม่ใช่ผู้ใหญ่พูดทุกเรื่องจะต้องถูกเสมอและต้องเชื่อเสมอเหมือนกัน ผมบอกแล้วผมเป็นคนดื้อมีไม่กี่คนเราที่สอนผมได้ครับ ในประเทศนี้นะ ตอนนี้เหลือคนที่สอนผมได้น้อยลงน้อยลงแล้ว พอผมเรียนเสร็จผมเอาไปคิดต่อนะครับ ใช่ไหมผมก็ต้องแซงอาจารย์ผมไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นวันนี้ในอดีตผมอาจจะเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาเนี่ย แต่วันหนึ่งนะ เราคิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เริ่มแตกฉานเราก็มีความเป็นตัวของตัวเองครับเราจะไม่ได้ถูกครอบไงมึงอยู่อยากอยู่ใต้กะลาหรือไงอ่ะใช่ไหมกูก็อยากมุดออกจากกะลามาดูฟ้ากว้างบ้างเนี่ย อาจารย์บอกว่าไอ้กะลานี่แม่งสุดสวยไม่แน่อาจจะมีโลกนอกกะลากันนะอาจารย์เห็นไหม แล้ววันนี้ฟังผมถึงบอกให้ฟังให้คิดไงไม่ต้องเชื่อ และเรื่องที่ผมมานำเสนอนี่ ก็เพื่ออะไรพวกคุณเอาไปต่อยอด คิดจะล้มอาจารย์ไม่ใช่ผมก็พูดขำๆนะครับ นะคือบางทีอาจารย์สอนเราเนี่ย บางอย่างนี่เราต้องหาเหตุเป็นผลนะอาจารย์พูดมาแบบนี้มันแปลว่าอะไรวะก็ต้องไปคิด ถ้าเป็นเหตุเป็นผลก็เชื่อถ้าไม่เป็นเหตุผลก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อนี่ ถ้าผมเชื่อทุกอาจารย์กูก็แม่งไม่มีวันนี้หรอก ไอ้ที่ผมมีวันนี้ผมแหกข้อไง ดังนั้นหลายเรื่องผมก็บอกเลยมันไม่จำเป็นที่ต้องคิดเหมือนกัน ก็คุณไม่เห็นแล้วเวลาจัดรายการว่าโอเคกูขยี้มาแล้วอาทิตย์หนึ่งนะพี่ประเด็นมีโอกาสพูดในช่องผมแค่ครั้งเดียว ที่เหลือผมย้ำกันเลยเอาพี่ตาพี่มากนะไอพี่เป็นคน ได้พูดบางทีว่าในมุมของมองได้เห็นว่ามุมมองของมาร์คมุมมองพี่ประเดชเนี่ยบางทีบางเรื่องก็เหมือนกันบางเรื่องไม่เหมือนกันแต่นั้นเหมือนกันคุณฟังผมเนี่ย คุณก็ต้องคิดเหมือนกันคุณอาจจะมีแนวทางตัวคุณเองก็ได้ในการที่เอาชีวิตคุณรอดไง เพราะครอบครัวคุณคุณต้องดูแลเองอ่ะคุณต้องคิดเองเนี่ยหาวิธีการจะพาครอบครัวคุณให้รอด นะคุณไม่สามารถลอกผมได้หรอก คุณจะเปิดอาหารถ้าคุณเอาตามผมหมดไอ้หาคู่แข่งอาหารหมากูก็เพียบเลยทีวะทำไมมึงต้องไปหาแนวทางตัวเองบ้างไม่ใช่เอ้ยมาร์คแม่งขายอาหารหมาแล้วรวยแม่งขายอาหารหมาอย่างกูก็ตายเลยทุกวันนี้คู่แข่งก็เยอะอยู่แล้วแล้วต้องมาสู้กับยักษ์ใหญ่อีกเห็นไหมแล้วนี่ที่ผมพูดนี่คือ ให้พวกคุณนะครับฟังแล้วคิดเอาไปต่อยอด นะครับจะได้ พัฒนาตัวเองจะได้ช่วยพัฒนาชาติเกิดนวัตกรรมใหม่ๆไง จีนวันนี้ที่เขาเจริญมาแล้วเขาฟังเขาคิดเขาลอกแล้วก็เลียนแบบแล้วก็พัฒนาต่อไงตอนนี้เขาแซงแล้วไงเหมือนญี่ปุ่นน่ะสมัยก่อนก็ลอกอเมริกาใช่ไหม วันหนึ่งก็ญี่ปุ่นทำได้ดีอเมริกาใช่ไหมแต่ของพี่ไทยกูแม่งอะไรที่ทำมาดีอยู่แล้วเนี่ยห้ามแก้ไขนะแต่กลายเป็นคนนอกคอก ประเทศก็เลยอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนสักทีขนาดนักการเมืองมึงยังไม่กล้าเปลี่ยนเลยถ้าเล่นการเมืองมากี่ปีกี่ชาติแล้วประเทศก็ยังวนอยู่แค่นี้มึงก็ยังจะเลือกแม่งคนหน้าเดิมๆตระกูลเดิมๆมึงไม่เบื่อกันบ้างไง เห็นไหม ผมไม่สนใจหรอก ไม่เห็นไหมผมมึงด่าแม่งดื้อๆไงน้องเนี่ยไอ้ก๊อฟเป็นน้องรักอะ ซีกันสนิทกันมากแต่ว่ามึงดื้อดึงมากูด่าแม่งหมดไม่สนใจ เห็นไหมกูไม่ได้ด่าด้วยความเกลียดกูด่าให้มึงโตสักที ทำตัวเป็นเด็กงอแงอยู่ได้ นะเลิกทีนะว่าเฮ้ยแม่งต้องเชื่อฟังครูบาอาจารย์สั่งสอนนี่ ไม่จำเป็นสอนผิดๆกูก็สอนอาจารย์กูเหมือนกัน ใช่ไหมอาจารย์ที่สอนผิดมันไม่ควรจะเป็นอาจารย์มึงคิดว่าอาจารย์มันดีทุกคนเหรอมันเก่งทุกคนเหรอมึงรู้ว่าประเทศนี้นะใครไม่มีที่ทำมาหาแดกแล้วก็ไปเรียนเป็นครูสมัยก่อนนะเหี้ยมันยังมีครูโง่เยอะไง และครูเป็นคนที่จำนวนส่วนใหญ่ของประเทศเลยมึงรู้เปล่า เห็นป่ะสมัยก่อนเนี่ยคนเก่งก็ไปเป็นหมอ ไปเป็นวิศวกรไปเป็นทหารตำรวจใช่ไหม คนไหนไม่มีที่ไปแล้วคุณนึกอะไรไม่ได้เรียนวิทยาลัยครูแม่งเลยแล้ววิทยาลัยครูยังเยอะอยู่ในประเทศนี้ แล้ววันนี้ครูไม่ฉลาดแล้วมันจะทำลูกศิษย์ฉลาดได้ไงอ่ะ นะ แล้วเราก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเราเองวันนี้ผมกำลังจะสร้างนักรบผมกำลังโคลนนิ่งตัวผมใส่พวกคุณนี่แล้วคุณก็ไปโคลนนิ่งในลูกหลานคุณไงจะได้มาช่วยกันพัฒนาชาติ อ้าว งั้นวันนี้เรื่องหนี้ คือจุดสลบไม่ใช่จุดตายดีกว่าแค่นี้ นะครับวันนี้นะคุณดูครับว่าข้าราชการ3 ล้านคนคุณว่าเป็นหนี้ไปกี่คน คุณว่ามีข้าราชการเป็นหนี้กี่คน อ้าวตอบเร็วอย่านั่งหลับดิ อะไรกันเรียนหนังสือแล้วนั่งหลับได้ไงตอบให้ความร่วมมือกันหน่อยจะได้จำแม่นๆข้าราชการเป็นหนี้ทั้งหมด 2.8 ล้านคน คุณลองคิดดูนะครับข้าราชการมี3 ล้านนะครับ แต่เป็นหนี้ไปแล้ว 2.8 นะครับกี่เปอร์เซ็นต์ เอาใครคำนวณนี้เร็วช่วยกันทำมากินหน่อยดิจะไปนั่งแล้วหัดคิดจะได้นั่นไม่นั่งฟังมันเบอร์เดี๋ยวผมจบไลฟ์ก็ลืมอีก เป็นหนี้ 90% ใช่ไหม จะดูดิ3 ล้านเป็นหนี้2.8 ล้านอ่ะ มูลค่ารวมรู้ไหมเท่าไหร่ อ้าว มูลค่ารวมคือ5 ล้านล้านบาท นะครับคุณลองคิดดูดิครับว่าเรามีหนี้อะไรบ้างตอนนี้ หนี้เอกชน ใช่ไหมหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะหนี้รัฐใช่ไหมหนี้ภาคธุรกิจ ครับแล้วก็หนี้นอกระบบ ซึ่งวันนี้แม่งไม่รู้เท่าไหร่เอา หนี้ของข้าราชการวันนี้นะข้าราชการนะมีหนี้รวมกัน5 ล้านล้านนะ นะครับ เพราะฉะนั้นมูลค่าหนี้นะครับ 90% ของข้าราชการเนี่ยเป็นหนี้ ไหวไหมพี่น้อง มีแรงทำงานไหม วันๆแม่ง กูนั่งทำงานมาเนี่ยคิดหาเงินไปด้วยใช่ไหม เพราะอะไร ข้าราชการเป็นชนเผ่าที่มีรายได้คงที่ มั่นคงแล้วก็คงที่ ข้าราชการมีรายได้ไปตลอดถ้าประเทศยังไม่ล่มสลายใช่ไหม แต่เงินเดือนของข้าราชการมันคงที่ มันขยับทีละขั้นสองขั้นนี่ได้ไม่กี่บาทหรอก ดังนั้นเมื่อมีหนี้ ความแตกต่างระหว่างรายได้ข้าราชการกับหนี้คืออะไร ตอบ ได้แล้ว นะครับ หนี้ของข้าราชการนี่แม่งมากกว่างบประมาณแผ่นดินเนี่ยแล้วรัฐบาลเองเสือกนะครับ จะไปช่วยแก้ไขเรื่องหนี้ให้ข้าราชการทุยส้นตีน <laughs> งบประมาณแผ่นดินแค่3 ล้านล้านรู้เปล่าหนี้ข้าราชการรวมกันมี5 ล้านล้านเนี่ยแล้วมึงจะมีโครงการชะลอหนี้พักหนี้ กองทุนปลดหนี้ส้นตีนเธอไอ้เหี้ยไปแก้ได้ไง นะถึงบอกไงว่าถ้าคุณยังใช้ทีมเศรษฐกิจเทพนี้นะมึงตายห่าเพราะมึงไม่คิดที่ทำงานกัน มึงไม่คิดที่หาข้อมูลกันวันๆมึงเล่นแต่การเมือง มึงไม่คุยที่ข้อเท็จจริงวันนี้มึงแม่งเล่นแต่เกมแย่งชิงอำนาจ แต่นั้นนโยบายมึงยังหลงทางว่าวันนี้มึงมัวแต่อะไรห่วงหาเสียงไง ใช่ไหมที่จะแก้หนี้ข้าราชการนี่อะไรครับ โปรยยาหอมเพื่ออะไรเพื่อจะได้คะแนนเสียงข้าราชการไงเพื่อจะดึงข้าราชการไปเป็นพวกไง แต่ถามนี่มันแก้ปัญหาได้ไหมมึงแก้แล้วมึงยิ่งทำให้ปัญหามากขึ้น นะล่าสุดกูเห็นได้มีข่าวว่าอะไรครับจะยืดหนี้ให้ข้าราชการมึงเอาเงินไหนมายืด กูถามแค่นี้แล้วกัน จะยืดหนี้ไปเป็น80 ปีมีใครอายุ80 ปีมั่ง เริ่มราชการตอนอายุเท่าไหร่แล้วมึงอยู่ถึงไหม80 ปีเนี่ย มึงจะยืดไปไหนแล้วใครจะใช้ต่อ นี่มึงใช้สมองส้นตีนคิดกัน วันนี้นะพอหนี้เนี่ย5 ล้านล้านนี่คือหนี้ที่เราสามารถตรวจเช็คได้นะ ข้าราชการส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้จาก2 แห่งคือไหนที่ไหนตอบที่เอานักเรียน ฟังอาจารย์มาตอบจะได้ฉลาดไปพร้อมๆกันไง ผมก็เรียนรู้มาอีกทีนึงว่าผมว่าวิธีนี้มันดีผมก็เอามาสอนคุณต่อไงหนึ่งคุณต้องหัดอยู่กับข้อมูลคุณต้องหัดอยู่กับตัวเลข แล้วคุณจะได้ไม่ใช้การมโน เห็นไหม เนี่ยวันนี้มึงเห็นมันพูดไปมาเขาสนใจสนใจสนใจยังไงมึงไปมา66 ประเทศมีกี่ประเทศเซ็น MOU แล้ว มีไหมไม่มีสักประเทศนั่นถือว่าศูนย์ เพราะว่าไม่มีตัวเลขไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันเลยแต่สิ่งที่ผมพูดนี่มีตัวเลขประกอบ แล้วมันนึกภาพออกใช่ไหมแล้วมันก็บิดเบือนไม่ได้นี่คือวิทยาศาสตร์แต่สิ่งที่มึงมโนว่าจะยืดช่วยเหลือนะโครงการแรกก็ต้องช่วยราชการปลดหนี้มึงเอาเงินไหนก่อนมึงรู้ว่าเขามีหนี้เท่าไหร่แล้วมึงเงินที่ไหนมาแค่นี้มึงก็ตกตั้งแต่วันที่มึงคิดแล้ว